สัปดาห์นี้เมื่อ 55 ปีก่อนครับชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องเปลี่ยนไปครับเมื่อเธอหันไปรับบทเจ้าหญิงในชีวิตจริง เธอผู้นั้นก็คือเกรซ เคลลี่ไปติดตามได้ในช่วงเหลียวหลังแลหน้าครับ18 เมษายน 1956 หรือสัปดาห์นี้เมื่อ 55 ปีก่อน เจ้าชายเรนิเยที่ 3 ประมุขแห่งโมนาโก เข้าพิธีเสกสมรสกับเกรซ แพทริเซีย เคลลี่ นักแสดงสาวชาวอเมริกันผู้เลอโฉม เกรซ เคลลี่เกิดเมื่อปี 1929 เธอจบการศึกษาด้านการแสดง และมีผลงานการแสดงทั้งทางโทรทัศน์และภาพยนตร์ ในด้านภาพยนตร์ เธอเริ่มจากบทเล็กๆ แต่แกรี่ คูเปอร์ นักแสดงชื่อดัง ได้มองเห็นความโดดเด่นของเธอ จึงชวนมาร่วมแสดงกับเขาในภาพยนตร์เรื่องไฮนูน จากนั้นชีวิตของเธอก็โดดเด่นเรื่อยมา จนได้รับรางวัลลูกโลกทองคำและตุ๊กตาทอง เกรซ เคลลี่อำลาวงการเพื่อไปเป็นเจ้าหญิงเมื่ออายุ 26 ปี หลังแสดงภาพยนตร์ไปทั้งสิ้น 11 เรื่อง และเมื่อปี 1999 American Film Institute ก็จัดให้เธออยู่ในอันดับที่ 13 นักแสดงหญิงที่ดีที่สุดของวงการภาพยนตร์อเมริกัน ส่วนการพบรักประหนึ่งเทพนิยายนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 1955 เมื่อเกรซ เคลลี่ไปร่วมเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานส์และได้รับเชิญให้ไปที่พระราชวังโมนาโก เพื่อถ่ายภาพร่วมกับเจ้าชายเรนิเย จากนั้นทั้งสองก็ติดต่อกันทางจดหมาย ปลายปีนั้นเจ้าชายเสด็จมาพักผ่อนที่สหรัฐ ท่ามกลางข่าวลือว่าพระองค์มาเสาะหาพระชายา เพราะสนธิสัญญาปี 1918 บอกว่า หากเจ้าชายไม่มีองค์รัชทายาท โมนาโกจะตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส และอีกไม่กี่วันถัดมาเจ้าชายก็ขอเกรซ เคลลี่แต่งงาน พิธีสมรสแห่งศตวรรษตามที่สื่อมวลชนเรียก ถูกกำหนดไว้ในวันที่ 19 เมษายน 1956 โมนาโกเตรียมพิธีเสกสมรสอย่างใหญ่โต พระราชวังโมนาโกถูกทาสีและประดับประดาใหม่หมด เมื่อเกรซ เคลลี่เดินทางมาถึงโมนาโก เธอได้รับการต้อนรับจากประชาชนถึง 20,000 คน ก่อนวันพิธี1วันทั้งสองเข้าพิธีเสกสมรสแบบทางราชการที่พระราชวังโมนาโก โดยมีประธานศาลฎีกาเป็นผู้ทำพิธีให้ และในวันถัดมาก็มีพิธีเสกสมรสทางศาสนาที่มหาวิหารเซนต์นิโคลัส โดยมีผู้ติดตามชมการถ่ายทอดสดพิธีถึง 30 ล้านคน ทั้งสองมีพระโอรสพระธิดาร่วมกัน 3 พระองค์ และหลังจากเป็นเจ้าหญิงอยู่ 26 ปี เจ้าหญิงเกรซสิ้นพระชนม์ขณะอยู่ในวัย 53 ชันษา เมื่อ 14 กันยายน 1982 เมื่อรถที่พระองค์ทรงขับตกหน้าผา ขณะพระอาการเส้นเลือดสมองกำเริบ